สิ้นปีผมมี plan จะซื้อรถใหม่ในงบประมาณ เก้าแสน บวกลบนะฮะเอ่อตอนแรกมอง X-Force แต่เลยงบไปเยอะเลย เลยคิดว่าจะรอ Suzuki Fronx แต่ก็แอบมอง Kicks อยู่ครับ ก็ลังเลนะครับว่าถ้าซื้อ Kicks แล้วจะขับไปแค่แป๊บเดียวรถก็เปลี่ยนโฉมกลายเป็นตกรุ่นเร็ว ผมก็เลยมาถามว่าควรไปทางไหนดีครับ ใจก็ชอบ Fronx แต่เป็นแค่ Mild Hybrid กลัวไม่ประหยัดนะครับ คือเขาขับอยู่แถวนนท์เอ่อความเร็ว หกสิบถึงร้อย ขับไม่เร็วชิดซ้ายตลอดครับ
ข้อ หนึ่ง รอดู Fronx ก็ได้ถ้าไม่รีบ แล้วรอให้มันเป็น Mild Hybrid เครื่อง Suzuki ก็ประหยัด
อ่า
ข้อ สอง Kicks รุ่นนี้คือรุ่นที่คุณควรจะซื้อ เพราะจากที่ฉันไปเห็นอี Kicks Next Generation ที่เป็นตัว Big Minor Change มากับตาเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม มันคือหนึ่งใน สามสิบห้า prototype ที่
อืม
ฉันได้ไปดูที่ศูนย์ของนิสสัน ฉันไม่สามารถบอกได้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง เพราะว่ามันเซ็น embargo แต่ฉันพูดได้อย่างเดียวเลย คุณซื้อรุ่นปัจจุบันไป สวยกว่าอีรุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวเสียอีก เพราะฉะนั้นซื้อรุ่นปัจจุบันได้ครับ แล้วไม่ต้องไปกลัวตกรุ่นเพราะรุ่นต่อไปพูดตรงๆ
อืม
เรายังรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ยังสู้รุ่นปัจจุบันไม่ได้ด้วย ดังนั้นถ้าซื้อ Kicks ซื้อเลยไม่ต้องรอไม่ต้องกลัวตกรุ่น เพราะย้ำว่ารุ่นใหม่ต่อไปจะไม่สวยเท่ากับรุ่นที่ขายอยู่ตอนนี้ ขอย้ำ
อ่านะฮะ ก็รอดู Fronx ด้วยนะครับ